สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมา <coughs> พระเครื่องราคาถูกๆนะครับพระเครื่องราคาแบ่งปันเนาะวันนี้ก็ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบครับพี่ๆมีพระมาแบ่งปันเหมือนเดิมครับ สนใจรายการไหนก็อย่าลืมทักหรือโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง นะครับไลน์ก็จะเป็น pong หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนกันเลยพี่ๆนี่นะครับ วันนี้ก็ จัดโปรโมชั่นให้พี่ๆหลายรายการเลยครับพี่ๆนะครับ ให้แบ่งปันกันนะครับ หลากหลายรายการเลย วันนี้เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาท สามสี่ รายการอ่ะพี่ๆเยอะอยู่ ไม่ สามสี่ รายการเลยผมว่าหลายๆรายการอยู่นะพี่ๆนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ วันนี้มีรายการไหนบ้างเนาะที่ออกสตาร์ทกันหนึ่งร้อยบาทนะครับพี่ๆออกสตาร์ทกันที่หนึ่งร้อยบาทพอนะครับ มารายการที่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับพี่มาดู สนใจรายการนะรายการไหนก็อย่าลืมทักลืมโทรนะครับพี่ๆนี่ครับเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับพี่ๆนี่องค์นี้เอาสองร้อยบาทครับ เดี๋ยวรายการละร้อยเดี๋ยวผมคั่นช่วงให้นะพี่เดี๋ยวคั่นช่วงให้นะ รายการละร้อยเดี๋ยวผมคั่นช่วงให้นะครับ นี่ครับพี่ๆเป็นหลวงปู่บุญนะครับเหรียญเจ้าสัวนะเหรียญซุ้มกระจังนะครับพี่ๆเอาสองร้อยบาทครับพี่ๆสนใจรายการไหนก็ ทักหรือโทรมาได้เลยนะครับรายการที่หนึ่งนะครับพี่ๆเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเอาบางๆเบาๆแบ่งๆที่สองร้อยบาทครับพี่ๆรายการที่หนึ่ง รายการที่สองครับพี่ๆรายการที่สองจะเป็นพระจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนี่พระจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน องค์นี้เอาสองร้อยบาทครับพี่ๆสวยงามนะองค์นี้สวยงาม ล่องหูลึกล่องไหลลึกอย่าก็เหวนะครับนี่ สวยงามมากๆครับองค์นี้เอาสองร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาสองร้อยบาทเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะ นี่ครับ สองร้อยบาทรายการที่สองนะครับพี่ๆรายการที่สองจอบเล็กหลวงพ่อเงินเลี่ยมแปะตัง สองร้อยบาทครับพี่ๆรายการต่อไปรายการที่สามนะครับรายการที่สามจะเป็นอันนี้ละกันนะครับพี่เป็นพร้าวมหาพรหมพระพรหมหลวงปู่ดูเอาสองร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ เอาสองร้อยบาทครับองค์นี้เอาสองร้อยบาทเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะ เอาสองร้อยบาทนะครับ ท้าวมหาพรหมนะครับหลวงปู่ดูเอาสองร้อยบาทครับพี่ๆรายการต่อไป รายการที่สี่อันนี้จะเป็นเหรียญปลูกไข่นะครับพี่ๆ อันนี้ก็แบ่งๆไปที่สองร้อยบาทพอครับพี่ๆปลูกไข่รายการที่สี่นะครับวัดเชิงเลนนะครับพี่ๆปลูกไข่ วัดเชิงเลนเอาสองร้อยบาทครับ นี่ครับเผื่อถูกใจสนใจยังไงนะครับพี่ๆเอาสองร้อยบาทนะครับปลูกไข่ วันนี้สองร้อยสวยๆเยอะนะ รายการต่อไปรายการที่ห้านะครับรายการที่ห้า รายการที่ห้าจะเป็นเอ่อหนึ่งร้อยบาทแล้วกันครับพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดเกาะพะงันครับองค์นี้เอาหนึ่งร้อยบาท หลวงพ่อเพชรวัดเกาะพะงันครับองค์นี้เอาหนึ่งร้อยบาทรายการที่ห้า รายการที่ห้านะหลวงพ่อเพชรนะครับวัดเกาะพะงันได้แกะพลาสติกอยู่แล้ว นี่ห้าหกเจ็ดเดี๋ยวผมยิงหนึ่งร้อยบาทให้นะครับพี่พี่อ่ะ ห้าหกเจ็ดหลวงพ่อเพชรนะครับวัดเกาะพะงัน หนึ่งร้อยบาทพอครับพี่พี่หนึ่งร้อยบาท รายการแบ่งๆบางๆเบาๆนะครับพี่พี่รายการต่อไปรายการที่หกนะครับหนึ่งร้อยบาทแบ่งทางเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่พี่เนี่ย วันนี้ก็แบ่งกันนะครับพี่พี่แบ่งทางได้องค์นี้หลวงพ่อเดิมนะครับ เหรียญปีแปดสองนะครับพี่พี่องค์นี้หนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่พี่มีค่าจะส่งห้าสิบบาทนะรายการละหนึ่งร้อยบาทเนาะพี่ๆนะครับอันนี้หนึ่งร้อยบาทรายการที่หกนะครับรายการที่หก เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดอ่ะอันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทแบ่งได้พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะกนกข้าง หนึ่งร้อยบาทแบ่งทางอีกแล้วพี่ๆนะครับ แบ่งทางกันนะครับพี่ๆเนาะ เผื่อชอบเผื่อถูกใจนะครับหนึ่งร้อยบาทหลวงปู่โต๊ะกนกข้างพี่ๆเจ็ด แปด แปดเป็นปุหนังองค์นี้ละกันพี่นี่อันนี้เป็นแผ่นหลังหนึ่งแผ่นนะแปดนะครับหนึ่งร้อยบาท ค่าจะส่งห้าสิบบาทพอ นะครับพี่ๆอันนี้ก็เราก็มาแบ่งทางกันนะ นะครับแปดปุหนังนะครับหนึ่งร้อยบาทนะ แล้วก็เก้านะครับเก้าอะไรดีหนึ่งร้อยบาทแบ่งให้พี่ๆ เก้าเอาปิดตาหลวงพ่อเชยหนึ่งร้อยบาท อี พี นี้ถือว่าราคาแบ่งๆเบาๆเพียบเลยพี่สนใจยังไงก็ต้องรีบเลยนะครับต้องรีบทักรีบโทรนะเพราะว่าหนึ่งร้อยบาทนี้ต้องบอกว่าคือรายการแบ่งปันจริงๆพี่ๆนะครับ รายการต่อไปสิบ สิบ หนึ่งร้อยบาทเอาอันไหนดีนะครับพี่ๆหนึ่งร้อยบาทรายการนี้ เอาอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆนี่ หนึ่งร้อยบาทนี้เอามาแบ่งทางกันเลยนะต้องบอกว่าปกติเราต้อง สามร้อย สี่ร้อยมีนะครับพี่ๆสิบ สิบ สิบจะเป็นอันนี้ละกันอ่ะหนึ่งร้อยบาทหลวงพ่อเงินนะครับพี่ตา พี่ตาสี่ชายนะครับนี่ได้เลี่ยมมาหนึ่งร้อยบาทพี่ๆเนาะแบ่งทางกันนะครับหนึ่งถึงสี่ สองร้อยบาทนะครับแล้วก็เราหกถึงสิบนะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทพี่ๆสนใจรายการไหนก็อย่าลืมทักลืมโทรกันมาได้ นะครับพี่ๆอ่ะโอเค ขออนุญาตไปกันต่อนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเดิม ปีแปดสองนะครับพี่ๆองค์นี้ปีแปดสอง นี่ครับพี่ๆสวยงามมากๆครับ ตรงนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆเพราะเดิมนะครับเอาสามร้อยบาท เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจถูกใจนะเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆหลวงพ่อเดิม เนี่ยเป็น แปดสองนะครับรูปเหมือนปั๊มเนาะเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆรายการต่อไปรายการที่สิบสองนะครับสิบสองเป็นพระปู่ทวดหลังหนังสือนะครับพี่ๆพระปู่ทวดหลังหนังสือ นี่ครับเอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ เอาห้าร้อยบาทนะครับปู่ทวดหลังหนังสือนะครับ เอาห้าร้อยบาทเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะ นี่ สวยงามมากๆเลยครับพี่ๆปู่ทวดหลังหนังสือนะครับ เอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้หน้าทอทหารเนี่ยมีทอทหารด้วยนะครับ เอาห้าร้อยบาท รายการต่อไปรายการที่สิบสามนะครับสิบสามจะเป็นหลวงพ่อเกิดวัดสะพาน หลวงพ่อเกิดวัดสะพาน นี่ครับพี่ๆเอาสี่ร้อยบาทครับ พระอุปชาเกิดนะครับวัดสะพาน เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆนี่เหรียญนี่โหค่อนข้าง นะครับแต่หลังยันนี่ค่อนข้างคมสวยเลยครับพี่ๆหลวงพ่อเกิดวัดสะพานนะครับ เอาสี่ร้อยบาทครับ สิบสาม สิบสี่ สิบสี่จะเป็นหลวงพ่อเงินองค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยมมีหู เนื้อออกสาเงินขันลงหินพี่ๆเอาสี่ร้อยบาทครับองค์นี้พ่อเงินนะ ตลับหนึ่งใบ นี่ครับพี่ๆลองดูนะ นี่ครับเป็นพิมพ์นิยมเนื้อออกเป็นแก่ขันลงหิน แก่เงินเลยพี่ๆนะครับ องค์นี้ นี่ครับพี่ๆ นี่ครับ วันนี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆรายการที่สิบสี่ นะครับเอาสี่ร้อยบาท รายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าจะเป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับปีเก้าเจ็ด เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ปู่ทวดเนื้อว่านปีเก้าเจ็ด เลี่ยมเงินแปะตังนะครับ เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ นี่ครับ เลี่ยมเงินแปะตังเอาสามร้อยบาท ไข่ขึ้นเพียบเลยพี่ทวดว่าน สามร้อยบาทรายการต่อไปรายการที่สิบหก ปิดตาโอ้ตลับจิวเวลรี่หนึ่งใบเอาสามร้อยบาทครับพี่พี่พระปิดตาสายผู้เอี่ยม ตลับจิวเวลรี่หนึ่งใบเอาสามร้อยบาทครับพี่พี่องค์นี้ หิ่งๆเลยพี่นี่รักรุดรักร่อนรัก แห้งมากเอาสามร้อยบาทครับ สิบสี่ สิบห้านะครับสิบห้าจะเป็นอ่าอันนี้เลยนะครับพี่พี่เอ้ยเลยละสิบเจ็ดขออภัย สิบเจ็ดจะเป็นหลวงพ่อพรหม รูปรูปเหมือนปั๊มพิมพ์หูกลาง เอาเก้าร้อยบาทอันนี้พระฝากมาต้องกราบขออภัย ก็บอกใบหูจะมีเส้นนะนี่เส้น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 หนำหนำน้ำหนามเต็มเลยครับพี่พี่ เส้นน้ำหนามเต็มใบหูแล้วเอาเก้าร้อยบาทครับพ่อพรหมวัดช่องแค วันนี้บางบางท่านเราเรียกว่าพิมพ์หูกลางนะ ราวๆปีศูนย์กว่าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดอะไรประมาณนี้พี่โอ้โหนี่ได้แบบพระเดิมๆเลยนะผมว่าเจ้าของได้มาแบบ เอาเก้าร้อยบาทครับ นี่ครับก็เรียกเป็นเป็นหู พิมพ์หูกลางนะครับนี่ตรงนี้ น้ำทองเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลืองน้ำทองสวยงามมากครับ พระแทบจะแบบไม่โดนมือจับเลยพี่สวยงามจริงๆเอาเก้าร้อยบาทครับ องค์นี้นะ หลวงพ่อพ่อพรหมนะครับพิมพ์หูกลางนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตาครับ องค์นี้เนื้อเก่ามากๆครับพี่ๆลองดูนะ พ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ นี่ครับองค์นี้เอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆเนื้อทองเหลืองเก่าเลยพี่ๆทองเหลืองเก่านะ สี่ชายหรือสามสามชายครับองค์นี้สามชาย เอาห้าร้อยบาทครับรายการที่สิบแปด เอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้นะ สิบแปดตลับเป็นเงินชุบทองนะครับ รายการต่อไป ยี่สิบ ยี่สิบจะเป็นหลวงพ่อทวดเสมาองค์นี้พระหน้าแกะตลับมา นี่ครับพี่ๆองค์นี้พระแกะตลับมาเอา หกร้อยบาทครับพี่ๆอักขระยันต์คมคมสวยงามมากๆครับ เอาหกร้อยบาทครับองค์นี้พี่ๆเสมาปากก้า พระแกะตลับทองมานี่เก่าๆเลยนะ เอาหกร้อยบาทครับพี่ๆนี่สวยงามจริงๆครับองค์นี้ พระครูวิสัยโสพลทิมนะครับ ยี่สิบนะครับยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นปู่ทวดเตารีดศูนย์ห้า เอ ครับ องค์นี้ได้เลี่ยมแบบ คือเก่าจริงๆอ่ะพี่ๆนะครับนี่ เก่ามากๆครับองค์นี้ศูนย์ห้า เอ ครับพี่ๆเอาหกร้อยบาทครับ เนี่ยครับใบหน้าใบตาคมๆเลยนะ เอาหกร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ศูนย์ห้า เอ ปู่ทวดเตารีดนะครับศูนย์ห้า เอ เอาหกร้อยบาทครับ สวยงามองค์นี้ นี่ครับเอาหกร้อยบาทพี่ๆยอดนิยม รายการต่อไป รายการที่ สามเอ้ยยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดจะเป็นหลวงปู่เผือก สี่เหลี่ยมนะครับพี่ๆปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเอาสามร้อยบาท เนี่ยครับ วัดกิ่งแก้วนะครับองค์นี้เอาสามร้อยบาทพี่ๆนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะปู่เผือกสี่เหลี่ยม รายการต่อไป รายการที่ เท่าไหร่นะยี่สิบสาม ยี่สิบสามเป็นเหรียญพระพรหมนะครับเหรียญจักรเพชรนะครับองค์นี้เอาสามร้อยบาท องค์นี้เอาสามร้อยบาทครับเหรียญจักรเพชรนะครับ เอาสามร้อยบาท เหรียญจักรเพชรนะครับเอาสามร้อยบาทพี่ๆรายการต่อไปรายการที่ สิบอะไรเอ่ย ที่อีกแล้ว ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่จะเป็นองค์นี้แล้วกันนะครับองค์นี้พี่ๆปูเอี่ยม เนื้ออันนี้น่าจะเป็นเนื้อเงินลงยาหน้าทองครับพี่ๆตลับเงินชุบทองหนึ่งใบ หลังยันสี่ครับ เอาแปดร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ เนื้อเงินลงยาหน้าทองนะครับพี่ๆปูเอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่ครับตลับเงินชุบทองหนึ่งใบเอาแปดร้อยบาทครับพี่ๆเอาแปดร้อยบาท นะครับ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าจะเป็นอ่าอันนี้เลยนะครับพี่ๆยี่สิบห้า ยี่สิบห้าจะเป็นเดี๋ยวนะ ยี่สิบห้าจะเป็นพระคงนะครับพี่ พระเปิมพระเปิมขออภัยนะครับพี่ พระเปิมไหมใหญ่ พระเปิม นี่ครับพี่พี่ เอาสี่ร้อยบาทครับองค์นี้เป็นพระเปิม เอาสี่ร้อยบาทครับพี่พี่ เป็นเนื้อดินนะออกเก่าๆเลยพี่พี่เอาสี่ร้อยบาท ยี่สิบ หกนะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบหกจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเดิมพี่พี่ อันนี้เอาสองร้อยบาทครับพี่พี่พระปิดตาหลวงพ่อเดิมนะเป็นเนื้อชิน เป็นเนื้อชินเก่าๆนะครับ นี่ โอ้ยขออภัยนะครับพี่พี่ เอาสองร้อยบาทครับยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดจะเป็น เหรียญเสมาแปดรอบนะครับพี่พี่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ มีโค้ดตอกตรงนี้ด้วยนะนี่ครับมีโค้ดตอก องค์นี้เอา เก้าร้อยบาทครับพี่พี่องค์นี้เอาเก้าร้อยบาท เป็นนวะหน้าหน้าหน้าเงินลงยานะครับพี่พี่ นวะหน้าเงินลงยามีโค้ดตอก น่าจะตอกบริเวณตรงนี้นะพี่นะถ้าผมเห็นลายๆนะ เนี่ยครับเป็นนวะหน้าเงินลงยาสวยงามมากๆครับ ด้านหลังสวยคมเลยแหละพี่ๆนะครับ ยันนี้เป็นร่องลึกเลยนะครับพี่ๆเอาเก้าร้อยบาทครับเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ นะครับ ยี่สิบ เจ็ดนะครับต่อไปยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ หลวงพ่อ ยี่สิบแปดจะเป็นพ่อกรวยครับพี่ๆพ่อกรวย เอาสองร้อยบาทครับปีหนึ่งห้า หลวงพ่อกรวยครับปีหนึ่งห้าเอาสองร้อยบาทครับพี่ๆนี่ครับพ่อกรวยเหรียญกลม เอาสองร้อยบาทพี่ๆรายการต่อไป ยี่สิบ ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าจะเป็น พระล่วงยืนนะครับพี่ๆพระล่วงยืน เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆพระล่วงยืนนะยี่สิบเก้า เอาสามร้อยบาท พระร่วงยืนนะครับพี่ๆเอาสามร้อยบาท สามสิบนะครับสามสิบจะเป็นหลวงพ่อพริ้งนะครับพี่ๆเอาสองร้อยบาทครับพี่ๆวัดวัดโบสถ์โก่งธนูนะพ่อพริ้งปีศูนย์ห้าเอาสองร้อยบาทครับ พ่อพริ้งนะครับ วัดโบสถ์โก่งธนูครับ สามสิบนะครับ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดจะเป็น หลวงพ่อเงินขี้ตา สี่ชายจีวรคว่ำเอาสามร้อยบาทครับองค์นี้พี่ๆ สามสิบเอ็ดพ่อเงินขี้ตาสี่ชายจีวรคว่ำครับมีตะเข็บข้างเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ พ่อเงินพ่อเงินขี้ตา สี่ชายจีวรคว่ำนะครับเอาสามร้อยบาท สามสิบสอง สามสิบสองเป็นอันนี้จะเป็น พระไพลีพินาศนะครับพี่ องค์นี้น่าจะเป็น ปีเก้ากว่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นี่ครับองค์นี้เอาห้าร้อยบาทครับพี่พี่ องค์นี้เอาห้าร้อยบาท วัดบวรนิเวศนะครับพี่พี่ พระไพลีพินาศนะครับ เอาห้าร้อยบาทครับพี่พี่รายการนี้ นี่ครับแต่เก่ามากๆเลยนะ สามสิบสามนะครับสามสิบสามเป็นพ่อแดงครับพี่ๆพ่อแดงจอปรนะครับพี่ๆจปร พ่อแดงจปร นี่ครับพี่ๆเอาสี่ร้อยบาทครับพ่อแดงจปร เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆเหรียญลมดำสวยงามมากๆเลยครับ พ่อแดงจปรเอาสี่ร้อยบาทครับ สามสิบสี่นะครับสามสิบสี่เป็นพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆเอาสี่ร้อยบาท นี่ครับ เอาสี่ร้อยบาทหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆสวยงามมากๆเลยครับ เอาสี่ร้อยบาท นี่ครับได้เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะ สามสิบ สามสิบห้าเป็นตะโพนนะครับหลวงพ่อพัก วัดโบสถ์ เอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆน่าจะเป็นน่าจะเป็นงาป่ะผมไม่แน่ใจ ตะโพนหลวงพ่อพักนะครับพี่ๆเอาห้าร้อยบาทครับ ตะโพนหลวงพ่อพักนะครับวัดโบสถ์เอาห้าร้อยบาท สามสิบหกมีดหมอหลวงพ่ออันนี้หลวงพ่อหลวงพ่อกรวยครับพี่ๆหลวงพ่อกรวย มีดหมอหลวงพ่อกรวยเอาสองร้อยห้าสิบครับเล่มนี้ มีดหมอหลวงพ่อกรวย นี่ครับเอาสองร้อยห้าสิบครับพี่ๆตรงนี้ สามสิบหกนะครับมีดหมอพ่อกรวยสองร้อยห้าสิบครับ สามสิบเท่าไหร่เอ่ย สามสิบเจ็ดนะครับสามสิบเจ็ดเป็นพ่อโสธรครับ เอานี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆหลวงพ่อโสธรครับ สามสิบเจ็ด เป็นหลวงพ่อโสธรองค์นี้เลย นะครับสามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบแปดจะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆนี่สามสิบแปดรีรันนิดหนึ่งนะครับ นี่ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพี่ๆนี่สวยงามมากๆครับ สามสิบแปด หลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแค นี่ครับพี่ๆ เอาหนึ่งพันบาทครับองค์นี้พี่ๆหลวงพ่อพรหมนะครับ สามสิบเก้า สามสิบเก้าลงท้ายเลขสวย เอาอะไรดีอ่านนี้แล้วกันนะครับพี่ๆสามสิบเก้าเป็นปู่ทวดปั๊มซ้ำเอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆสามสิบเก้าปู่ทวดปั๊มซ้ำ เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้นะ เก่าๆเดี๋ยวนี้พี่ๆปู่ทวดปั๊มซ้ำนะครับเอาสี่ร้อยบาทสามสิบเก้า โอเคพี่ๆวันนี้ก็ยามเย็นร้อย อี พี ร้อยยี่สิบนะครับพบกันสามสิบเก้ารายการลงท้ายด้วยเก้าสวยๆโอเคสนใจรายการไหนก็อย่าลืมทักลืมโทรกันมานะครับพี่ๆเนาะวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ